หัวข้อวันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นหัวข้อที่เราฟังแล้วก็ลองจินตนาการตามนะครับไม่ได้เป็นลักษณะพาสอนเขียน State Management นะครับ คราวนี้ก่อนจะมาเล่าถึงทำไมนะครับเรื่อง State Management เนี่ยมันถึงสำคัญมากในการเขียนโปรแกรม ก็อาจจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่าอะไรคือคำว่า state เอาละคำว่า state นะครับ ในแง่ของการเขียนโปรแกรมแล้วกันง่ายๆนะครับมันก็หมายถึงสถานะของตัวแปรตัวแปรหนึ่งแล้วกัน state ในปัจจุบันเนี่ยมันมาเกี่ยวข้องกับเรื่อง UI ด้วย ตอนสมัยผมทำรถไฟฟ้ามันไม่มี UI นะ แต่ใน state ปัจจุบันเนี่ยนะครับมันก็จะในบาง framework แล้วกัน state เนี่ยมันจะเป็นตัวแปรประเภทหนึ่งที่เอาไว้เก็บค่าใช่ไหมแต่ว่าเป็นตัวแปรประเภทที่เรียกว่าเป็นตัวแปรที่มี side effect มันจะมีคำศัพท์หนึ่งนะครับในการเขียนโปรแกรมนะครับก็คือคำว่า user side effect นะครับหรือ side effect แล้วกัน side effect หัวใจหลักเนี่ยที่เราต้องทำ state management เนี่ยผมพูดเป็นหัวข้อย่อยฟังก่อนแล้วกันนะ อย่างแรกก่อนที่เราต้องมีการทำ state management หลักๆเลยก็คือเราต้องการสร้าง standard คือถ้าเกิดต่างคนต่างเขียนเนี่ยวิธีการจัดการ state เนี่ยมันไม่เป็น standard มันควรใช้ set state อย่างเดียว แล้วก็คิด pattern อะไรขึ้นมา มันถามมันได้ไหมทำคนเดียวก็ได้ทำเป็นทีมก็ได้ แต่ถ้าเกิดวันที่เราอยากจะรับคนเข้ามาเพิ่ม เวลาเขาจะต้องมานั่งไล่โค้ดเราเนี่ย โดยที่วิธีการจัดการ state เราเนี่ยมันค่อนข้างจะแบบดิบๆอ่ะคนที่จะมาไล่เนี่ยเขาก็จะไล่ลำบากทำไมเราต้องมี state management ที่เป็นลักษณะของการใช้ library คือไม่ได้แบบใช้เพียงแค่ use state อ่ะมันอาจจะไม่ได้ถ้าเกิดเราทำงานเป็นทีม เพราะว่ามันไล่โค้ดลำบากแล้วกันเพราะงั้นมันไม่มี มันไม่ใช่ standard ที่แบบในอุตสาหกรรมเขาใช้กันอ่ะคราวนี้ตอนต้นชั่วโมงนะผมได้พูดเกี่ยวกับเรื่องว่า state management เนี่ยมันผมแค่บอกว่าเฮ้ยเวลาต้องการจะอัปเดตเราต้องเรียกฟังก์ชันอะไรบางอย่างเพื่อไป trigger ให้ UI มัน render ใหม่ใช่ไหมคราวนี้เนี่ย ผมก็มีการเกริ่นต่อว่านอกจากไอ้ฟังก์ชันพวก state เนี่ยคุณจำเป็นต้องรู้พวก library อย่างเช่น Redux Bloc หรือ GetX หรือ Provider ทำไมต้องรู้อย่างแรกก่อนนั่นคือว่าในการเขียนโปรแกรมเนี่ยมันจะมีโจทย์อยู่ข้อหนึ่งที่คุณต้องเจอแน่ๆ ก็คือการแชร์ state แชร์ state นี่คือการเหมือนกับแชร์ไอ้ตัวแปรเนี่ยให้ component อื่น หรือให้ UI หน้าหน้าอื่น สามารถเข้าถึงได้ หรือทำการเปลี่ยนแปลงตัวแปรนี้ได้อ่ะผมกลับมาที่ประเด็นที่ว่า state management เนี่ยมันมีเรื่องเรื่องหนึ่งที่เราจำเป็นต้องใช้ library เข้ามาช่วย ก็คือการแชร์ state คือถ้าเกิดคุณไม่มีพวก tool อย่างเช่น การใช้พวก Redux อะไรพวกเนี้ยมาจัดการเนี่ยนะครับมันก็แชร์ลำบากอ่ะมันก็ลักษณะของการโยน object นะครับนั่นคือหนึ่งปัจจัยนะครับ ผมพยายามจะพูดให้คุณเข้าใจก่อนว่าทำไม state management มันจึงเป็นเรื่องสำคัญนะคือแล้วการที่คุณใช้เพียงแค่ use state อย่างเดียวเป็นเนี่ยถามว่าคุณได้ทำการทำ state management ยังนะครับพูดง่ายๆคือคุณเป็น state management คุณเป็น state management หรือยังนะครับการที่คุณใช้เพียงแค่ use state ถามว่าเป็นไหมมันก็เป็นแหละ แต่มันเป็นอย่างนั้นนะ มันจะมีปัญหาที่ว่าถ้าเกิดคุณเจอโจทย์ที่มันเกี่ยวกับที่ผมบอก เช่นคุณต้องการแชร์ state ทำยังไงอ่ะมัน บอกก็ทำได้ แต่ปัญหาคือมันไม่เป็น standard พอไม่เป็น standard ปุ๊บเวลาคนอื่นมาไล่มันจะไล่ยากนะคือปัญหาอย่างหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดทำคนเดียวก็ได้นะก็แล้วแต่เราเลย แล้วก็ไม่ผิดนะครับก็ย้ำก่อนว่ามันไม่ผิดไม่ถูกเพราะผมก็เจอลูกค้ามาแล้วที่ไม่ใช้นะครับเจ้าตัว Redux แต่ก็ย้ำว่าสุดท้ายเขาก็ต้องใช้แต่ตอนแรกเขาไม่ได้ใช้ คราวนี้อีกจุดหนึ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องเข้าใจเรื่อง state management แล้วก็ใช้ library เป็นนั่นคือเกี่ยวกับเรื่องของการแยกพวกโค้ดเนี่ยออกจากกัน ในการทำ UI เนี่ยมันก็จะหลีกหนีพ้นที่จะมีโค้ดส่ง UI ถ้าคุณเขียนเป็น Flutter ใช่ไหมคุณก็จะต้องทำพวก widget ถ้าคุณทำ React คุณก็ต้องสร้าง component ขึ้นมา มันก็จะเป็นส่งของ UI นะครับ ไม่ว่าจะภาษาอะไรมันก็มี UI พอจะเห็นภาพไหมย้ำอีกครั้งนะครับ ผมย้ำมาตอนต้นชั่วโมงแล้วว่าสิ่งผมพูดเนี่ยผมไม่ได้มาเจาะจง React Flutter หรืออะไร อะไรก็ตามที่มันมีความจำเป็นต้องใช้เรื่อง State Management เนี่ยมันจะมาแก้ปัญหาพวกนี้แหละที่ผมบอกให้คุณฟัง ก็คือเรื่องความเป็น standard นะครับ เพราะว่ามันก็จะมี lib ที่เป็นแบบ well known ทุกคนรู้จักกันนะครับ มันทำให้คนมา maintain มันจะ maintain ง่าย มีการอะไรครับ แก้ปัญหาเรื่องการแชร์ state นะการแชร์ฟังก์ชัน แชร์ logic นะครับข้าม UI นะครับมีเรื่องของ separation of concern คือการกระจายโค้ดนะการแยกโค้ดออกจากกัน โค้ดของ logic โค้ดของการอัปเดต state โค้ดของ presentation ออกมาเป็นคนละไฟล์นะครับเพื่อให้เราสามารถวันนี้คงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ฝันดีครับ